สวัสดีครับพบกับผมช่างมี่นะครับ คลิปนี้ไม่ใช่งานเลี่ยมพระครับ คลิปนี้พามาดูบ้านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาด่วนๆนะครับ พอดีมาคุยกับช่างเรื่องต่อมุกหน้าครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มาดู งานปูกระเบื้องครับ ครับกำลังดูเก็บของอยู่นะครับ มีผู้ช่วยครับ มาดูช่างปูกระเบื้องครับ นี่ก็น้องมาอยู่นะครับ น้องอาศัยอยู่พักอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอน อ้าวยังไม่เก็บครับเมื่อคืนผมมาถึงตี 4มานอนนะครับ ยังไม่ได้เก็บเลย หลังบ้านครับ ห้องครัวครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ก็เป็นห้องครัวนะครับ สวัสดีค่ะ ก็พามาดูบ้านนะครับ น้ำพักน้ำแรงจากการทำงานครับ บ้านหลังเล็กๆครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ